นี่ไงเราตามที่คิดเรา
สวยมากเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ดำเลย มาแล้วเว้ย ตุนแล้วตุนแล้วน้ำหนักโคตรดีอ่ะ เฮ้ย รับให้รู้ไปเลย เฮ้ยลงได้ดำด้วยเฮ้ย เอาละให้สู้หลุมไกลอีกแล้วลงได้ดำอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้นี่มาว่ะยอม
เฮ้ยลงได้ดำเว้ย เฮ้ย โอ้โหเสียของที่ไหน
หากันเลย ไอ้เหี้ยไม่หมดนิ่งเลย
มีพลิกเหมือนชมพูเก็บเลย โอ้ใจคอ บ้าไปแล้ว มีเช็ดด้วย นึกว่าจะวางเรา นึกว่าเราจะโดนวางนะจ๊ะ สิบสามสิบสาม นี่เกมนี้แม่งดูเดือดเลย อ้าว
เฮ้ยโอ้โหแล้วจะวางลุกลูกนี้
เกมนี้ดูเดือดกันด้วย ดูเดือดเปล่า ดูเดือดแล้วเข้านก โทษครับ โทษครับ
โดนเลยนะ
โดนแน่ผมเห็นมันขยับนิดนึง โอเคพอดี ลูกนี้ต้องเอาเขียว โอ้โห เหี้ย นะแม่งจุดพลิก แรงที่เบาไปหน่อย ลุกตัวเองเปล่า สิบห้าเท่ากันครับ โอ้ มันพอจะกินแล้วแรงหมด นี่ลูกเก่งอ่ะ
สองพี่สอง
เบิ้ลลงเลย เฮ้ยแผนสองเราแผนอะไรวะเนี่ย เจอแผนสามอะนะ
วันนี้จริงๆแล้วผมเนี่ยทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ว่าแล้ว
มีบอลเปล่า
มันมันเป็นเรื่องปกติพี่ไม่ไม่ให้ปิดหรอก
ได้หกเลย
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยเอ้ย
ดีแล้วพี่
ลูกเขียวมันยากว่ะ ลูกเขียวมันมองไม่ค่อยชัด นึกว่าจะเช็ด ลูกแดงยังเช็ดเลย
อันนั้นมันไม่เสียหายนะมันโดนมันโดนนำ
โหเละเลยกู อ๋อนำอยู่นี่หว่าเรา อ่ะสิบแปดครับ ต้องใช้เลนแล้วแหละ เฮ้ยมันขยายอะไรได้อ่ะ อ๋อ
ไม่ดูคนเดียวนะไม่ได้ไปลงโซเชียล
รอดรอดรอด โดนกลับแล้วนะ หลังชมพูไป เราเข้าลุกแล้ว โอ้โห
ราชการราชการไก่ไปตีกอล์ฟเฮ้ย ผมไปตีนี่ครับ
เฮ้ย
ราชการ
หลุมกลางถึงไหม
ไปตีราชการ
เข้าลุกอีกเลย เฮ้ยเกือบเลย ผมศึกษามาอย่างดี
ใช่เหรอพี่
เนี่ยวิธีได้ดีสุดแล้ว ใช่
อ่ะได้ ต่อได้เลย
ลงอ่ะลงว่ะลงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมันกันดี
ลูกนี้เข้าลุกได้อยู่นะไม่โดนทีดี ไม่ต้องแรงมาก โอ้โหผิดด้านว่ะเฮ้ยกันดีซะงั้น
ไม่เอาง่าย
กันดีซะงั้น กันดีซะงั้น
นี่สวยว่ะ
โอ้โหเก้จ่อเลย
พี่น้ำหนักติดขึ้น
โอ้โหเข้านุกหลังนำอีกเลย
วันนี้มาดวงมา
เกือบเกือบเกือบ
มีใครช่วยเหลือเราเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
โอ้โห เกือบเข้า ลูกนี้ เข้าไหมไม่เข้า เออ เช็ดเอาไป
บอกว่าถ้าเตะไม่เข้าแล้วเตะผม
มา เดี๋ยวผมจะไม่ได้สักเฟรมเหรอ โอ้โหยังไปไกลเลยว่ะ เจอของดี เจอของดีไป มา ของดีผม โอ้โหขาเปลี่ยนเลยชิบหาย
เตะเลยก็ได้จะได้ลุ้น
เอาเช็ดไม่ได้วะ เฮ้ย มา
กลัว
จ่อละ
ไม่ได้แล้วต่อเฮ้ยพวกลงมันเยอะ
จ่อผมยาว จ่อตรงกลางดิเฮ้ย ถ้าทางนี้ไม่น่าจะรอดนะ กันไม่ดีต่อได้ พอดีเลย เฮ้ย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 เรียบร้อย ตัวขาวเปลี่ยนเนี่ยแหละ แต่ขยับมาหน่อยเออ เฮ้ย
ได้เลยพี่
ตั้งใจแล้วนะเล็งตั้งนาน เฮ้ย ไม่แน่
ตั้งใจจริงจัง
โอ้โหกันดีเปล่า โอ้โห ลูกนี้มันสู้ไม่ไหวว่ะ ขาดจังวะโอ้โห หนึ่งแต้มขาด หนึ่งแต้มขาดโอ้โห
คำนวณมาแล้วพี่หนึ่ง
เอาเข้านุกไหม เข้านุกไหม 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 นั่นไงเรานิดเดียว โอ้โห เกือบโดนตบหลังเมื่อกี้ อ้าวโอ้โหไม่ดีแล้วหลุด อ๋อไม่ตัวไม่เอาครับ
รอพี่ก่อน
เข้านกเลย
รอว่าจะคุยอ่ะ
เฮียต่อหลุมกลางต่อหลุมกลาง
เอาไว้เลยพี่เอ้ย
โอ้โหทำมันก็ตาย โอ้โห โอ้โหเจ็บปวด
ผมเจ้าอ่ะ คุณน่ารถไปเม็ดนึงอ่ะ
ทั้งลูกครับเจ็บปวด
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยตอกส้นทำไมออกมาได้ใช่วะ